สิบเอ็ดบ้านศรีนครินทร์นะครับตำบลนิคมพัฒนาอำเภอบางระกำครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัวเราปลูกไว้หลายชนิดนะครับปลูกไว้หลังบ้านเยอะเนาะ ก็มีบวบนะครับมีกระเจี๊ยบเนาะกระเจี๊ยบนี่ต้มน้ำแล้วก็พริกนะครับมีพริก มีมะละกอมีกะเพรามีมะเขือนะครับ แล้วก็มีฟักทองมีแตงนะครับแล้วก็มะระนะครับกระชายเราเรามีแค่ครบครับ มีของของบริโภคในครัวเรือนนะครับเราไม่ต้องไปซื้อใครนะครับปลูกไว้กินเองครับปลอดสารพิษครับปลอดสารพิษเนาะเราไม่ได้ฉีดยาเลยแทบไม่ได้ฉีดยาเลยครับ เรา ทำไว้นะครับถ้ามันเหลือแล้วครับเราก็แบ่งปันให้กับประชาชนในหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับได้รับประทานกันแบ่งๆกันไปนะครับแบ่งๆกันกินไป ครับก็ มันมีกระเจี๊ยบด้วยนะครับกระเจี๊ยบก็มีเราปลูกไว้สารพัดและหลายๆเกือบ หลายๆหลายอย่างมากเลยครับเนี่ย ปลูกเป็นครัวนะครับ ให้หมู่บ้านยั่งยืนครับ แล้วครับเราก็แบ่งปันให้กับประชาชนในหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับได้รับประทานกันแบ่งๆกันไปนะครับแบ่งๆกันกินไป ครับก็ มันมีกระเจี๊ยบด้วยนะครับกระเจี๊ยบก็มีเราปลูกไว้สารพัดและหลายๆเกือบ หลายๆหลายอย่างมากเลยครับเนี่ย ปลูกเป็นครัวนะครับ ให้หมู่บ้านยั่งยืนครับ หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านศรีนครินทร์ ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ก็วันนี้นะครับจะพามาดูลูกบ้านนะครับที่ร่วมโครงการหมู่บ้านยั่งยืนเนาะปลูกผัก สวนครัวไว้กินเองครับ ก็จะแนะนำนะครับหลายๆอย่างเหมือนกันฟักทองครับมันมีฟักทองเป็นบงทองไว้แล้วก็น้ำเต้านะครับน้ำเต้าแล้วก็น้อยนานะครับนี่น้อยนาเนื้อ แล้วก็นี่มะนาวนะครับมะนาวต้นน้อยๆครับดกน่าดูเลยมะนาวเนาะมีกระปุกมะนาวปลูกเผือกครับมีเผือก มีเผือกมีตะไคร้นะครับมีตะไคร้เนาะ มีตะไคร้แล้วก็มีบวบนะครับบวบแล้วก็มะนาวนะครับแต่ในตอนนี้แก ปลูกอัญชันนะครับปลูกอัญชันไว้ ขายดอกนะครับอัญชันขายดอกแล้วก็มีกล้วยนะครับกล้วยหอมกล้วยหอมกล้วยไข่นะครับบ้านนี้ก็ปลูกไว้ หลายๆอย่างด้วยกันไม่ต้องซื้อไข่นะครับไม่ต้องซื้อไข่รับทานนะครับเหลือแบ่งปันนะครับเหลือแบ่งปันกัน นี่ก็พามาดูครับบ้านนะครับบ้านผู้เข้าร่วมโครงการนะครับบ้านในเรื่องสีโมลานะครับ ในเรื่องสีโมลา อันนี้ก็จะมาทางหน้าหน้านะครับด้านหน้ามีด้านหน้าด้วยนะครับก็จะมี โหระพานะครับ โหระพาใบกะเพรามีพริกนะครับ พริกชี้ฟ้านะครับ มีใบนางรักนะครับมีใบนางรักมีต้นยอครับโอ้โหครบเลยนะครับมีต้นยอแล้วก็มีใบมะกรูด นี่เราปลูกแตง แตงร้านนะครับแตงร้านแตงกวานะครับ หลายๆอย่างด้วยกันนู่นมัน มันเห็ดเรียกมันเห็ดเนาะนู่นน่ะมัน มันมือเสือ